ครับผม เอ จาก siamautopart ดอท คอม และ ซีนอนไทย ดอท คอม ครับผมมารีวิวสินค้านะครับ สินค้าในวันนี้เป็น แอล อี ดี ขั้วหนึ่ง เจ็ดสี่สี่สามนะครับผมซึ่งเป็นตัวนี้ใช้ในตำแหน่งไฟเบรกกระพริบแต่ สินค้าที่มานำรีวิวในวันนี้นะครับจะเป็นแสงสีขาวไม่ใช่สีแดงเผื่อท่านใดที่ต้องการแสงสีขาวนะครับผม ครับอันนี้ก็เวลาเปิดเปิดก็จะเป็นไฟหรี่ธรรมดา มันจะมีอีกขั้วนึงจะเป็นไฟกระพริบนะครับผม ครับเราเสียบแค่ให้ตรงกับ ขั้วรถเราไฟท้ายนะครับมันก็จะทำงานนี้อยู่แล้วกระพริบแล้วค้างนะครับรุ่นนี้กระพริบแล้วค้าง ครับถอนเบรกมาก็จะเป็นไฟหรี่ปกติ เบรกปั๊บก็จะกระพริบ กระพริบสักระยะหนึ่งแล้วค้าง ครับผมหัวเลนนะครับผมชิปสามวัตต์ต่อหลอดก็ในท้องตลาดก็จะมีงานเป็นงานนี้เป็นหลักนะครับผมครับกระพริบแล้วหยุดนะครับผมครับสนใจสินค้านะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์โทรตามคลิปนี้ครับ ไอ ดี ไลน์ ตามคลิปนี้นะครับหรือเข้าไปชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ siamautopart ดอท คอม และ ซีนอนไทย ดอท คอม ครับ ผมเอผู้ทำคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ